เอาถังมาด้วย
สวัสดีทุกคนนะจ้า วันนี้เรามารอบเย็นกับเซียน
ฮะ นี่ยัง
ไม่ไร เห็ดพิษ เก็บอะไรเพื่อนเก็บอะไร
อย่าหยาบ
เอาสีน้ำตาล
อ้าวสีน้ำตาลแล้วเนาะตั้งแถวโน่นน่ะตูดแกหมดเลยนะ อย่านะอย่านะ
มันไม่ออกดำเนาะคิดว่าไม่ต้นไม้
เอาถังมาใส่เห็ดดำ
เห็ดแล้วก็ได้ไหมเอาเห็ดแล้วนี่ออกอ่ะ
ใส่ตะกร้าแกใช่ไหม
เออ ชอบของดำเนาะ อู้ตรงนี้เป็น
อ่ะอืม
ลายเก้น
เพื่อน
อู้ข้างบนเดินมาก็ไม่เห็น
ไหน
น่ะข้างหลังนั่นน่ะ
เออดีนะเพื่อนมาเหยียบไว้อะ
อืม
กำลังนี่แหละ เดี๋ยวจะไปอบไว้ให้หลาน
อืม สวย
มันจะเอาเห็ดดำ
หูของดำ
<laughs> ชอบของดำ
โอ้โห ของดำ
สวยมาก
โอ้ของดำปากแดง
อืม
ปากแดง
อืม ของดำ
นี่นี่อีกสองดอก
ให้ป่าสวยนะ
อู้นู่นอีกนู่นอีกนู่น
เออบอกแล้วไง
เห็ดแตรดำจ้ะ ทำเป็ดอะไรเป็ดเป็ดเนี่ยแหละ
ทำเป็ดทำเป็ดทำไก่ มันมันเบานะเพียง
กลุ่ม ขายถังไงถ่ายเป็นคู่อู้กว่าจะเต็มคู่ก็อู้ยเกาะเกาะ
อืมจะเป็นชุดนะเพียง
สวยดี
อืม
กว่าจะเต็มคู่ก็ยาก
มันมีอีกนะเพียง
เพราะว่าเห็ดมันเบา
เออเพื่อนแบบนี้ โอ้ยเพื่อนเหยียบ
มันต้องลกจริง
หืมกูจะฆ่าเพื่อนมันเหยียบทำไมวะเนี่ย
กิ่งไม้
เนี่ยไปดูเตี้ยงตั้งกิ่งไม้นี่แหละ ปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊เก็บไม่เสร็จ
มันเหมือนใบไม้อ่ะมันเหมือนไอ้ ขอนไม้อ่ะเนี่ย ถ้าไม่รู้จักมาก่อนนี่ก็คงไม่เก็บหรอกนะ มันแปลกๆ
มันเป็นทางเก็บมันก็สวยแท้
อย่าลองเพลงติดลิขสิทธิ์
อ้าวโน่นไปเลยลิขสิทธิ์ดอกใจนะ
ไหน อู้ อู้สวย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 
แหมที่เปิดเพลงน่ะ
<laughs>
เบื่อเพื่อน
ยังไม่ได้ลงเลย
เก็บเห็ดข้างทางละ
ไม่น่าเปิดเพลงเลย
เปิดเพลง
อุ้ยหักเลย เจอแล้วเจอแล้ว ของดำ แต่มันแห้งๆแต่มันก็ หลายอยู่ ดอกมันสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นแหละ เหมือนไม่ต้องอบเลย แห้งละ <laughs> โอ้โหแบบ
ไหนวะ
มันออกสีน้ำตาลน้ำตาล
มาดูอะไรสาวเซออ
มันไม่ออกดำ โอ้โหดอกนี่ใหญ่ โอ
ระวังไม้นะแก
้ ยไม้กระดังกรอบเก็บกรอบแกรบ อืม
ระวังนะแก อ๋อ
กลัว
มันคือขึ้นลาย
ไม่ต้องอบมันก็แห้งแล้วไงเนี่ย
แห้งรอเลย
อืม มันแห้งแล้วแล้ว
ไม่รู้หรอก เอาใส่กระเป๋าขึ้นเครื่อง
อืม
ไม่เป็นไรของแห้ง
สวย
เราเอาไปไม่เคยเละนะแกยังดีพี่เราบอกโอ้ยเห็ดเต็มห้องเลยกูไปเก็บห้องน้องมึงอ่ะ
เอาอย่างกินไม่หมดเนี่ย
เขาเอาทิ้งหมดแล้วมันมันจนขึ้นไอ้นี่ขึ้นมอดอ่ะ
อืม
แกเข้าใจไหมมันหลายมันหลายปีต่อหลายปีเราเอาไปเนาะ
น้องน้อง
แล้วมัน ลืมกินมันสะสมไว้นั่นอ่ะของเยอะมากห้องมันอ่ะ ที่จะบอกแก
ของนี่อ่อนเหาะเลยอะ
แกก็ไม่เก็บเพื่อนฉัน
จะเก็บ
เห็นดอกไม่สวยมันก็ไม่เอา
เอา <laughs> คนสวยเนาะ คนสวยเขาก็ต้องเก็บสวย
ต้องบ่นให้มันมาคิด ไม่งั้นบ่นให้มันไม่ได้
ๆอย่าเสียงดังเขาจะเห็นบูอ่ะ อย่าเสียงดังนะเขาจะรู้
รู้ว่า
เก็บเป็นดอกงามๆดอกกิเลนไม่เอา
อืม รู้ว่าเพื่อนบ่น อืมพูดมัน สุดยอด
มันไม่เห็น
ปาก เหรอนึกว่ามันตั้งใจไม่เอา
มัน ดำตรงไหนแล้วมัน
จะตีเลย
โอ้ย
เอามันโผล่มาทางที่ตกใจ
แป๊บเดียวได้ เกือบเต็มตาเลยอะ
นะ เออ
ให้แต่ดำสวยมากเลยโอ้ยว้าย
ตรงนั้นก็มี
ตรงนี้ไม่สวยเพื่อนมาเก็บตรงนี้ดอง
ฮะ
เพื่อนเก็บตรงนี้นะ
โคตรน่าเกลียดเลย
โอเก็บตรงนู้นแล้วป้าจะเก็บตรงนี้
โคตรน่าเกลียดเลยต้องระวังไม่ให้เกลียด
ดอกมันใหญ่
โอเคตรงนี้
ดอกมันใหญ่เนาะ
เขาไม่ให้เราเก็บด้วย
ว้ายมันสวยอ่ะอือหือ
ต้องดักตีสาวแซอเขาไม่ให้เราเก็บ
ไอ
งานไอที่แกลงไม่ดูดีอะไรนะ
อะไร
ไอที่ข้านกันยัง
โอ้ ว่าสวยแต่ก็หมาน ขี้ข้านแต่ก็บ่ดู
ข้านก็คือบุดือ บอกแล้วก็ไป บอกแล้วก็ไป มันมีรอยคนมาตัดเอาอยู่นะแก
ตัดอะไร
เนี่ยตรงเนินนี้มันจะมีเหลืองอยู่ เนี่ยมันหัวข้างหลังป้าอ๋อไป
อุ๊ย
หาเที่ยงเที่ยงเที่ยง มันมีเห็ดดำอยู่ตรงนี้
อะไร
ไอ้พวกมันเดินผ่านเห็ด
เขาเดินคนละซีกหรือเปล่า
อืมเข้าข้างกันดี
ตามล่าเห็ดแตดำ เห็ดของดำ เก็บอีเหลืองมานานแล้ว เก็บอีดำเมืองจ้ะ ของดำดิ อืม เก็บเห็ด เก็บเห็ดเหลืองมานานแล้วเบื่อแล้ว เอฟ ซี เบื่อยังเห็ดมันปู จะได้เลิกถ่ายแล้ว จะถ่ายเห็ด ดำให้ดูแล้ว เจอดอกใหญ่มากๆสวย ไม่ได้ดอกสวยๆนะ ว้าว เจอแล้วอ้อย เจอของดำ เยอะอยู่ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพื่อน มันเซาะง่ายจ้ะมันเปาะ มันเฮ็ดหนูหนูจ้ะเปาะ เซาะง่ายมาก จัก ก็พอได้อยู่ ไหว
โอ้โหเพื่อนมาแอบเก็บคนเดียวทรมานเพื่อนทุกวัน
เขาไม่ได้คน โง่เนาะเขาก็กลัวสีมัน อันเข้ากันเนาะเขาก็ต้องเอาหมวก เออ
ไม่มีประโยชน์แล้วหมวก
อืม โอ้โห เขาอุตส่าห์มีประโยชน์
โยนเข้าป่าไว้ดิ โอ้โห
เอา
โอ้ยเอาทางไม่ใช่เปล่ากูบอกเอากระสอบแล้วก็ไม่เชื่อ
เอาส่งมาทำไม
เอาใส่เห็ดดำไง
มันเก๊ะกะเนาะ
ป้ากับหลานไม่เถียง
เห็นยัง
เห็นแล้
ของดำ
ว นะ
เห็นแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
เห็นแล้ว
มันก็จะวิ่งใส่แต่ดอกที่สวย แล้วมันให้คนสวยมาเก็บดอกไม่สวย
<laughs>
รับเพื่อนไม่ได้ มันก็จะเก็บแย่งเก็บแต่ดอกสวยๆไม่ไหวไม่ไหว
สวยมาก อะไร
เพื่อนกระดาษนั้นเอาไปทำไม
ไม่ต้องเอา เอาข้างหน้า
บางทีก็ให้เอาหน่อยเถอะเห็นว่ากระไดตุ้มุติ้ง น่ารักเกินปุยมุ้ย
ได้ไหม ดอกสวยไหม
ดอกสีน้ำตาลอยู่นะแกสวยสวยอยู่ โอ้ยปีนี้มันดีนะมัน
ขาสวย มาเนี่ย มันไม่มีเห็ด นอกจากเห็ดไอ้นะ เห็ดอะไรนะ เห็ดไอ เห็ดปวกกับเห็ดผึ่งสองอย่างเนาะ เห็ดมันปูก็ไม่มี
เหลือเรื่องเหลือเรื่องขาย ถ้าใครสนใจดำนะคะ
ของดำค่ะ ดอกเล็กๆเนี่ยนะ
อืม
โถ่เอ้ย ใส่นี่
เล็กๆก็มีคุณค่าอย่ามองข้าม
โอ้ไปมันก็น้อยพูดจ่อยพูด
มาจะไปอบทำไม ท้องก็มีใส่ หัวเห็ดซะเนาะ
เห็ดแต่ดำทำอะไรหรอย
ไปผัดน้ำมันหอย เราจะไปผัดน้ำมันหอยกินดอกเล็กๆอะ ดอกใหญ่แล้วก็ขายสิ
ไม่เป็นไร ปาดหมานอยู่นะเนาะเต็มตาเต็มตาเลยตาหมาน
อืม หายังกับมัน
ตาเล็ก
อืมทางมา
เราเจอ ของดำอีกแล้ว ได้ไปตะกร้าหนึ่งเลย ขา ยอมหนึ่งก็เอา สะสม เน่าแล้วอันนี้ มันกรอบมันเฮ็ดของหนูบ้านเราเลย เก็บทำไมเยอะแยะ
ให้เพื่อนถาม
ทำไมไม่บอกเพื่อน
อืมเห็ดดำเห็ดดำก็ไม่เรียกก็ไม่มา
แอบเก็บ
ไปทางไหนของมันวะ
ไม่ได้ยินเนาะ มาทางนี้อ้อมมา
ไอ้ฮุกก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็
ได้ไหม
เรียก ไม่รู้ ไม่เยอะหรือว่ามันยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นหรือเปล่า
มันก็ขึ้นนิดเดียว น่ะมันก็ มันจุ่มอ่ะ
ก็สวยอยู่นะของใหม่ นี่ไงดอกใหญ่
อืม
นี่ดอกใหญ่สวย
เนาะ
อืม
หรือว่ามันคนมุดมาเก็บแล้ววะ
ทำอะไรอ่ะ
หาของดำให้เพื่อน ฉันชอบ อืม
ข้ามฝั่งไหม มันเหมือนขอนไม้มากเลย เนี่ย มันเหมือนขอนไม้อะมันไม่เหมือนเห็ดอะ หายาก ตรงนี้อีกไง มัน สีมันกลมกลืนก็ ใบไม้ มันเลยมองไม่ออก เห็ดแตดำดอกยังน้อยอยู่จ้ะ ยังไม่ใหญ่ สะสม น้อย ถ้าใครไม่สังเกตก็ไม่รู้จ้ะ ทำไมถึงรู้ว่าเห็ดแตดำกินได้ พระเอกพาไปเก็บ ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆ เจอเห็ดแตดำ กลุ่มหนึ่ง เห็ดอะไร
รู้แต่ว่า
ของดำเหรอ
ของดำเต็มไปเลยหน่อยเห็นไหมนะ
ไหน
ตายแล้วอย่าเหยียบนะเพื่อนนะอย่าเหยียบนะเพื่อนนะ
สวยอ่ะ
เออ เอากระตามันคือบแลนมานำบ่นี่
อืมก็ตาอยู่นั่นแหละอุ้ยสีสวย
เอากระตามาให้นะเด้อ แกไปได้ปากกาลังมาจากไหน
<laughs> ทางนู้น
ดอกนิดเดียว
อันนี้เขาเรียกปะการังของแท้อันนั้นไม่ใช่
เดี๋ยว
อืม มันไม่ได้ห่อแบบนั้น
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อากาศร้อนอีกแล้ว
โอ้แกนี่
<laughs> เหงื่อแตกเลย
คอมเด้ขางค้อนในขางค้อนนะเห็นไหมขางค้อนนะนี่บอกว่าเราจะไปตั้งกล้องไว้สิ ไปตั้งกล้องไว้ก็
ทำไม
เป็นกลุ่มเก็บเห็ดดำจ้ะแย่งเห็ดดำกันจ้ะ
น้ำ
แย่งของดำบ้าง อ๋อวันนี้เพื่อนไม่ได้
ถ่ายแนวตั้งมันมันมองจับภาพไม่หมด ถ้าถ่ายแนวนอนโอเคอยู่
ไอ้นอนมันยังยังไอ้ที่ว่าแกกลับให้เรามันยังไม่กลับนะเราจะลงมันยังไม่
มันอยู่อันนึง
ฮะ
มันมีสองคลิปลงอันที่กลับ
ไม่ได้เหรอ
เอามือถือมา
อันที่ไม่กลับล่ะ
ฮะ
อันที่ไม่กลับล่ะ
ไม่กลับก็ลบ
อ๋อ อ๋อก็นึกว่ามันลงไม่ได้มันตรวจร่างกายแกแล้วมันไม่
รำคาญสามคนนี้จังเลย นกบอก
กูจะทำงานมาทำอะไรแบบ
<laughs> ตอกต้นไม้จนต้นไม้จะหักมันสู่ตาย เหนื่อยไหมเพื่อน
ในไง
คิดว่าเหนื่อย จะบอกว่าพรุ่งนี้กันเหนื่อยคือเก่า <laughs> สู้ๆเด้อเพื่อนพรุ่งนี้กันเหนื่อยคือเก่า
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่เหนื่อยพอถึงบ้านแกเอ้ย
นอนตีไหนเมื่อคืน
น้อยคือนอนเรานอนตีไหนวะ เรานอนก็ดึกอยู่นะ ไม่ใช่ผัวมา
แยกไม่ออกเลยอะ สีน้ำตาลก็
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
หยาบคือกันคือกัน
เอ้าเห็นดำของดำอีกแล้วแกเอ้ย เขียวเยี่ยม
ทุกปีก็ดีมันไม่ เห็ดมันไม่ได้โอ้ยแต่เห็ดเหลืองอย่าออกทุกปีเลยเหนื่อย เหนื่อยของดำสวยจังเลยอะ
ขาย
ทำทำไมไม่บอกให้เราไปเก็บ
อ้าว ก็พูดอยู่เมื่อกี้นี่ เพื่อนก็ไม่ไปเก็บ
เอาก็เราก็มีของดำของเราอยู่แต่ดอกเราไม่สวย
อืม อืม อืมให้เพื่อนเก็บมั่งเฮ้อดอกสวยเนี่ย เก็บแต่คนเดียว
อุ้ยแมงไต่คอ เอออุ้ยทางที่กันหลาย สวยเหมือนดอกไม้เลย
เหมือนกันไปหมด
หืมสวย แค่นี้ก็มองสีปั๊บสีไม่ได้ เก็บนะดอกขี้เหร่
โอ้ยเพื่อนเอ้ย
เดี๋ยวไปเก็บดอกสวย
อะไรเพื่อนเราเนี่ย ของมันสูงจริงๆ
ดอกบานๆนี่ยิ่งสวย
แล้วนี่เก็บแล้วก็ออกข้างทางแล้วก็เดินออก อืม
อืม
วันนี้มันไม่มีแดดเหมือนเมื่อวานนะ
อืมมันไม่มี
ไหน
ไม่สวยแต่ก็มาน
ไม่สวยแต่ก็มา
มีคนทาปากเลียนแบบ
ก็แล้วก็ไป
ทาปากตั้งแต่เช้าแล้วอุ้ย
กระสาง เฮ็ดจังไดกระสาง
ไปดูเห็ดดำกันจ้ะ อุ้ยกล้องละ เห็ดดำได้เห็ดแตรดำได้สองขู่เลยจ้ะ
ใช่หรอ
เราก็รวมในหลายอย่าง
คลิปหรือว่าบ่คลิป
เอาเจ้าของบอกเอาไปรูปไหม
คลิปนี้ก็
อ๋อคลิป
ขอลาเลยเลยจ้ะ
ต้องบอกเลยใช่
บ๊ายบาย